สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีวันศุกร์นะคะ ตอนนี้แม่นงก็พามาทุกคนมาดูปลาสวยงามปลาคราฟนะคะ ปลาคราฟ แหวกว่ายในบ่อขนาดใหญ่นะคะ สวยงามมาก สวยทุกตัวเลยจ้า ดูปลาแหวกว่ายในน้ำก็สบายตาสบายใจดีนะคะทุกคน สวยงามนะคะ สวยมาก สวยทุกตัว สวยทุกสี แน่ๆว่ายคู่กันด้วย นั่นแน่ บ่อปลาอยู่ข้างๆ อะไรนะ อเมซอนคาเฟ่ ก็ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ เจ้าของสถานที่ โอ้ยสีเหลืองนี่สวยมาก ดูสิดูสิดูสิสีเหลือง สีเหลือง สีเหลือง กลับตัว กลับตัว อ่า โผล่ขึ้นมาหายใจหน่อยนึง มีทุกสีทุกขนาดเลยจ้า สวยสวย โอ้ สีขาวก็มี โอ้ นู่นนู่นสีขาวกับสีเหลืองบินคู่กันนู่น เอ้ย ว่ายน้ำคู่กัน โอ้ สวยงามมาก สีขาวกับสีทอง สีเหลือง ดูเพลินๆ เพลินๆ สบายตาสบายใจนะคะเพื่อนๆ มีสีดำด้วย ดำสลับขาว อันนี้ขาวจั๊วะเลย ไหนตัวสีทองไปไหนล่ะ อ่า นี่อยู่นี่สีทอง สีทองมีกี่ตัวเนาะ เห็นตัวนึงแล้ว อืม สีขาว เฮ้ย หลายตัวอยู่นะคะ สีเหลืองทอง อ่า เดี๋ยวนั่งถ่ายแป๊บนึง อยากให้เพื่อนดูให้จบนะคะ สวยๆ งามๆ <laughs> โผล่มามอง โผล่มามองหน่อยนึง อ่า หายใจ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปปลาคาร์ฟว่ายน้ำนี่จนจบนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ